สวัสดีจ้า มาพ้อกันอีกแล้วนะจ้าในเอ๋ทำกินกินได้แซ่บเสยวันนี้ก็สิพาพี่พาน้องมากินลาบหมูนะจ้า ลาบหมูใส่หนัง แซ่บๆ ผักก็สิมีสลัดนะจ้ะแตง ยอดกฐิน แล้วก็อืมโหระพา แล้วก็ สะระแหน่ จ้ะมากินกันเลยเนาะ นี่มีข้าวเหนียวร้อนๆพร้อมนะจ้ะ น้องนิวกับน้องอิมกินอิ่มแล้ว อยู่ข้างๆแล้วจ้ะ แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นบ่กินเพิ่นอิ่มแล้วว่าซั่น อืมหนังหมูกรุบๆ พริกหน่วย อืมเผ็ด มากินบ่ น้องอุ้มนั่งอยู่ข้าง ให้การบ้าน <laughs> สวัสดีจ้าตัว สวัสดีจ้าตัว ให้การบ้าน อืม โอ้ย พี่น้องจ๋าไฟดับ ให้ร้านมาไต่ไฟให้มึงดู อยากกินให้มันจบอยากเฮ็ดให้มันจบคลิปแม่จ้า กินบ่แล้วเนาะ เฝ้ากินจ้ะ เฝ้าไปนอน
จะเป็นแบบนี้ทั้งคืนนะจ๊ะ
กินอยู่ดีๆไฟดับเป็นไหม แซ่บ กำลังแซ่บนะเพื่อน ถ่ายคลิปตอนไฟดับเลยอะ <laughs> สั่งไม่เข้าเขาก่อนปะ
เขา
ชอบกินเขาแล้ว กินเล่น อืม
อิหยัง
อืมไฟไหม้แล้วจ้ะ กินให้มันแล้วฮะ เอากำลังแซ่บเนาะ เสียเศร้ากลางขั้นก็บ่ได้แล้วเนาะคน อืมมันมากินซอยนะ น่ะ บ่ได้แล้วจ้ะ แบบนี้เดียว ว่าจะผักสลัดแซ่บๆว่าหั่น บ้านนอกนี่เนาะ จักอีหยัง หมาเหี่ยวใส่เสาไฟฟ้ากับไฟดับ
ดับเบิดมือเลย
แม่นบ่
ดับเบิดมือ
หึ
ดับเบิดมือ
สลัดหน่อยเพิ่นเนาะ มาใส่สลัดแซ่บๆหั่น
มาเขาเนี่ยไม่ว่า
อืม อืม โหระพา อืมแซ่บ เบิดละ อืม เป็นหยังนิ้วมามากินบ่ อืมน้องนิ่มก็อยู่ข้างๆน้องนิ้ว กินข้าวอิ่มแห้งเพิ่นวะ กินข้าวมาจากเรือนหรอก มาละ เอาละจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่ก็เบิดแล้วเนาะ ยังไงก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อจ้าถ้ามาคลิปนี้ก็ได้ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ จังไดก็ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า <laughs> ทุลักทุเลค่ะ